สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ บี วาย Station ค่ะ และนี่คือช่วง บี วาย Story ค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารกันแจ้งข่าวดีสำหรับชาวต่างชาติ คนไทยนะคะ แล้วก็แรงงานต่างด้าวด้วย ว่าตอนนี้คุณสามารถที่จะโอนเงินผ่านทาง เซเว่น อีเลฟเว่น ได้แล้ว โดยไม่ต้องมีบัญชีค่ะ และที่สำคัญสามารถจะโอนได้สูงสุด ห้าหมื่น บาทต่อวันต่อคนด้วยสำหรับรายละเอียดจะเป็นยังไงเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเข้าไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ หากคุณยังไม่ได้กด เอามือเลื่อนไปกด subscribe ให้ช่องของเรานะคะ ก็ขอหนึ่ง subscribe เป็นกำลังใจให้ บี วาย Station ด้วยค่ะนี่เราจะมาอัปเดตข่าวสารกันนะคะ เกี่ยวกับทาง เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ เรียกว่าทาง Counter Service เนี่ยเขาได้เปิดให้บริการในรูปแบบใหม่นะคะ ที่เรียกว่าโอนปุ๊บ รับปั๊บกันเลย โดยปลดล็อกข้อจำกัดของการที่จะต้องมีสมุดบัญชีแล้วนะ สามารถที่จะโอนเงินแล้วก็รับเงินสดได้โดยไม่ต้องใช้สมุดบัญชีของทุกธนาคารเลย ตอบโจทย์ เรียกว่าตอบโจทย์ของคนไทยชาวต่างชาติ แรงงานต่างด้าวมากๆเลย สามารถทำรายการผ่านทาง เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ทุกสาขาทั่วประเทศเนี่ยกว่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย สาขานะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สามารถทำรายการได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะ ไม่ได้มีข้อจำกัดว่าจะต้องโอนภายในช่วงเวลาทำการอะไรยังไงนะคะโหเรียกว่ามันจะสะดวกกันมากเกินไปแล้วนะคะ สะดวกกันมากเกินไปหรือเปล่านะคะกำหนดวงเงินในการ บริการโอนเนี่ยก็คือ หนึ่งหมื่น บาทต่อรายการนะคะ แล้วก็สูงสุดเนี่ยไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะคะ ต่อคนต่อวันนะ นี้เนี่ยก็ได้มีการเปิดให้บริการกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการโอนเนี่ยที่เซเว่นกันอีกทีหนึ่งนี้เรามาเล่าให้ฟังคร่าวๆกันก่อนก็แล้วกันนะคะ ว่าสำหรับรายละเอียดเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ นวัตกรรมน้องใหม่ที่เพิ่งออกมาตัวนี้นะคะ โอนปุ๊บรับปั๊บเนี่ย ก็คือเพื่อต้องการที่จะตอบโจทย์ของกลุ่มเป้าหมายที่ไม่มีบัญชีนั่นเองนะคะ ก็คือสะดวกไม่ต้องไปธนาคารนะก็เชื่อว่าหลายๆคนยุคนี้เนี่ยก็เข้าเซเว่นกันอยู่แล้วนะคะ เป็นบริการโอนและรับเงินสดผ่านทางช่องทาง เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ โดยได้รับอนุญาตจากกระทรวงการคลังแล้วภายใต้พระราชบัญญัติระบบการชำระเงิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นำใบอนุญาตเลขที่ บวงเล็บ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ทับสองห้าหกสี่ นะคะ ประเภทการให้บริการการรับชำระด้วยวิธีทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ การให้บริการโอนเงิน โดยวิธีทางอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะคะทำให้คุณสามารถที่จะโอนเงินให้กับผู้รับเนี่ยเรียกว่าแบบเรียลไทม์เลย โดยที่ไม่ต้องมีบัญชีต่างหาก เพียงใช้แค่บัตรประชาชน พาสปอร์ต หรือบัตรสีชมพูนะคะ ในกรณีที่คุณเป็นแรงงานต่างด้าวทั้งนี้นะคะไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะเขามีในเรื่องของระบบการยืนยันตัวตนนะคะ ด้วยการตรวจสอบบัตรประชาชนกับกรมการปกครองด้วย และพิสูจน์ตัวตนด้วยการทำธุรกรรมผ่านทางเทคโนโลยีที่เรียกว่า Face Verification เทียบเท่ามาตรฐานนะคะ ไอ เอ แอล สองจุดสาม ตามมาตรฐานของธนาคารแห่งประเทศไทยเลยทีเดียว จึงทำให้การโอนและรับเงินสดนะคะมีความแม่นยำแล้วก็ปลอดภัยสูงสุดมากๆเลยไม่ต้องห่วงนะคะ โดยมีขั้นตอนที่ง่ายสะดวกรวดเร็ว โดยผู้รับเงินเนี่ยก็คือแค่เสียบบัตรประชาชน พาสปอร์ต หรือบัตรชมพูนะคะ ถ่ายรูปเพื่อยืนยันตัวตนนะคะ กดรหัสรับเงิน ระบุจำนวนเงินแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่เครื่อง อี ดี ซี เนี่ยจากนั้นคุณก็สามารถที่จะรับเงินได้ทันที ในส่วนของขารับนะ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเขาโอนให้กับคุณจริงๆนะคะ โอนได้สูงสุด หนึ่งหมื่น บาทต่อรายการสูงสุด ห้าหมื่น บาทต่อคนต่อวันนะคะ ส่วนในเรื่องของค่าธรรมเนียมตอนนี้เขายังไม่ได้แจ้งมา <laughs> เดี๋ยวเราก็ไปติดตามชมกันต่อไปว่าจะมีค่าธรรมเนียมอะไรเท่าไหร่ยังไงบ้างสำหรับผู้โอนก็ แน่นอนค่ะคุณต้องใช้บัตรประชาชนในการทำธุรกรรมด้วยอยู่แล้วสำหรับผู้รับโอนก็ เพื่อความปลอดภัยเขาก็ให้ใช้บัตรประชาชนด้วยนะคะ ในการที่จะยืนยันโดยทั้งนี้ก็จะต้องอ่าถ่ายรูปเพื่อยืนยันตัวตน สังเกตว่าเวลาเข้าไปชำระสินค้าบริการเนี่ยจะมีกล้องเล็กๆนะคะ จะถ่ายรูป เราเก็บไว้นะ ช่วงนี้ก็ใส่แมสก็อาจจะต้องแบบขอถอดแมสแป๊บหนึ่งเพื่อถ่ายรูปแล้วก็ปิดแมสเหมือนเดิมนะคะ เพื่อความปลอดภัยสำหรับทุกๆท่านด้วยในการที่จะรับเงิน แล้วก็ในเรื่องของการกดรหัสรับเงิน อ่ากดรหัสรับเงิน มีรหัสให้เรากดยืนยันเพื่อที่จะกดรหัสรับเงินนะคะ ระบุจำนวนเงินแล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วยนะคะ กดได้ที่เครื่อง อี ดี ซี ที่อยู่เป็นเครื่องเล็กๆที่อยู่ข้างๆตรงเคาน์เตอร์เวลาที่เราจะวางของจ่ายเงินนั่นเองนะคะ จากนั้นก็สามารถที่จะรับเงินได้ทันทีเลย แล้วก็เลยอยากจะนำมาอัปเดตให้กับหลายๆคนนะคะ ที่อาจจะยังไม่ทราบว่า เอ๊ะ เซเว่น อีเลฟเว่น มีบริการนี้แล้วเหรอ เออ มันดีจังเลยนะ ไม่ต้องใช้สมุดบัญชีด้วย แต่ยังไงก็เพื่อความปลอดภัยวงเงินสูงสุดก็ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อวันก่อนก็แล้วกันเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะคะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมค่ะ อย่างที่บอก หนึ่ง Subscribe ของคุณเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะคะ วันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ